ค่ะสวัสดีช่อง YouTube และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มาเปิดการขายมีดทั้งหมด 2 ชุดกับ 3 เล่มนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก S50 นะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตรค่ะ งานสวยค่ะ เล่มนี้มาพร้อมฝักพยุงค่ะ เป็นมีดพร้อมฝัก ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว กว้าง 1.5 สันหนา 5 มิล ด้ามยาว 6 นิ้วค่ะ สวยนะคะ เนี่ยพกพาเดินป่าป้องกันตัวได้แบบไม่อายใครเลย มาพร้อมกับฝักไม้พยุงลายสวย มาพร้อมกับมาฝักไม้พยุงลายสวย สวยมาก ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน พกแล้วก็ไม่อายใครด้วย ชุดนี้ราคา 1,790 บาทรวมส่งค่ะ 1,790 บาทรวมส่ง ลายสวยมาก ลายไม้พยุงสวย ปักหมุดโมเสกครบค่ะ อันนี้เล่มที่ 2 เล่มที่ 2 ก็เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก S50 เหมือนกันค่ะ มาพร้อมฝักปักหมุดโมเสกครบเหมือนกันค่ะ พกพาเดินป่าหรือไว้ป้องกันตัวก็ได้ไม่อายใครเลย งานสวยมาก ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 1.3 นิ้ว สันหนา 4 มิลค่ะเล่มนี้ สันหนา 4 มิล ด้าม 6 นิ้วค่ะ งานสวยนะคะ มาพร้อมฝัก ลายสวยมาก มาพร้อมฝักพยุงลายสวย ปักหมุดโมเสกครบเลยค่ะ ใครได้ไปคือไม่ผิดหวังแน่นอน พกติดรถก็ได้ ไว้ป้องกันตัวก็ดี ราคา 1,790 บาทค่ะ เล่มที่ 3 เล่มที่ 3 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 งานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 ชุบแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตูด ใบมีดขัดขาวนะคะ ตัวด้ามจะเป็นไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบค่ะ งานสวยแน่นอน เล่มนี้ให้ราคาพิเศษเลย 890 รวมส่งเท่านั้น พกพาเดินป่าสะดวกสบาย งานสวยไม่อายใคร 890 รวมส่งค่ะ เล่มที่ 4 เล่มที่ 4 อันนี้คือแบบงานสวยนะคะ เขาเรียกว่ามีดอะไรแรมโบ้หรือเปล่า แต่เป็นแรมโบ้แรมโบ้10 นิ้ว ได้ฟันหนักได้สบาย พกพาเดินป่าได้ งานสวยนะคะ ด้ามพยุงลายสวยเลย ปักหมุดโมเสกครบเลย ปักหมุดโมเสกครบเลย คมกริบทุกเล่มค่ะ งานสวย เอาไว้ทำกับข้าวก็ได้ค่ะกำลังดีเลย น้ำหนักกำลังพอดีมือ สับหมูก็ได้ สับกระดูกหมูก็ได้ กระดูกไก่ก็ได้ งานสวย สวยมาก มาดูเลย ราคา 890 รวมส่งจ้า 790 รวมส่งเท่านั้นเอง เล่มที่ 5 เล่มที่ 5 ก็เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก HUP 9 ชุบแข็งด้วยน้ำมันเคนไฟตามสูตร ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงสวยมาก ปักหมุดโมเสกครบ อันนี้เดินป่าได้ ทำกับข้าวฟันไม้ได้สบายเลย น้ำหนักกำลังดีเลย ราคา 890 รวมส่งค่ะ ลืมบอกขนาดความยาวของเล่มที่ 4อะเล่มที่ 4 ความยาว 10.2 นิ้ว สันหนา 5 มิล กว้าง 2.4 นิ้ว กว้าง 2.3 นิ้ว ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุง ความยาว 6 นิ้ว ปักหมุดโมเสกครบ เนี่ย สวยนะคะ 890 รวมส่งจ้า น้ำหนักกำลังดีเลย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า สนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ สนใจเล่มไหนแอดไลน์หรือโทรตามเบอร์ด้านหน้าได้เลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ